สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่าน คลิปนี้จะพามาดูต้นทุเรียนใบเหลืองสาเหตุเกิดจากอะไร เราไปดูกันเลยนะครับ ก็คือต้นนี้จะเป็นต้นพันธุ์นะครับมูซังคิง ต้นพันธุ์เสียบยอดที่ปลูกไว้ แต่ว่า ปลูกแล้วนะครับทุกคน ใบเหลืองแบบนี้เลยเนาะ ใบก็จะเหลืองประมาณนี้ ก็คือสาเหตุนะครับทุกคน สาเหตุน่าจะคิดว่าเนาะ ก็แล้วแต่มุมมองนะครับทุกคนหรือว่าความรู้ของแต่ละคนเนาะแต่ว่า จากการที่ผมได้ทำการปลูกไว้ต้นนี้ก็คือ ผมไม่ได้ทำการรดน้ำนะครับ ขาดการรดน้ำแล้วก็ใส่ฝุ่น หรือว่าปุ๋ย ยังไม่เคยได้ทำการใส่ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยแต่อย่างใด นะครับทุกคน สังเกตดูดินเลยเนาะ ก็จะเป็น ดินที่ ไม่ได้ทำการใส่ฝุ่นหรือว่าปุ๋ย แล้วก็ไม่ได้ทำการรดน้ำ ปล่อยทิ้งไว้แบบธรรมชาติ ก็คือ ใบจะเหลืองแบบนี้เลย นะครับทุกคน เหลืองมากๆแบบนี้ น่าจะเป็นขาดน้ำแล้วก็ไม่ได้ทำการใส่ฝุ่น นะครับทุกคน ซึ่งจะทำให้ต้นทุเรียนต้นนี้ ใบเหลือง แต่ว่าก็ยังแตกยอดอยู่นะครับทุกคน ซึ่งต่อไปผมก็ จะเพิ่มจะรดน้ำแล้วก็ จะลองใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย เพื่อให้ต้นทุเรียน ต้นนี้ใบเขียวกลับมาสมบูรณ์ นะครับทุกคน สำหรับใครเนาะที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ลองนะครับทุกคนเอาใจใส่แล้วก็รดน้ำทุกวัน ใส่ฝุ่นนะครับดูแล เพื่อที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเรา จากใบเหลืองแบบนี้ก็จะให้มันเขียว นะครับทุกคน แต่ว่ายังแตกยอดดีอยู่ก็แสดงว่า รากยังเดินดีนะครับต้นนี้ ก็ถือว่า ยังไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ สำหรับต้นนี้ บางใบก็จะเขียวแต่ว่าจะเหลือง ซึ่ง ในการทิ้งไว้แบบธรรมชาติของผมนะครับที่ปลูกไว้ ก็คือจะสังเกตเห็นมีแมลงมากัดกินแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ใบเหลืองสุดๆ ก็ประมาณนี้สำหรับใครเจอปัญหาแบบไหนนะครับ ก็สามารถแบ่งปันความรู้กันได้ นะครับทุกคนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ